สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอร์ตพยางคือเก่าเนาะพี่น้อง เปิดภาพขึ้นมาก็สิบ่ได้ให้เห็นหน้าเห็นตาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาอั่น สิมาตักเนาะมาตักลูกฮวกไปปล่อยบนน้ำมันลายเนาะพี่น้อง เพราะว่ายันมันตายน้ำแห้งเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ตาย
ในนี่ฮะมีบ่ได้นี่
นั่นหัว
มันยังแซวๆอยู่เขียดบ่น
น่าสิบ่ตักอะไรน่ะลง
ป้าเขียดลายนี่นี่อย่าพาตักเนาะ มากับเอื้อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อาเจ็บ
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นมาเลาะเบิ่งเว้นนี่เนาะเห็น ไห่ตัวนั้นเนาะพี่น้องไห่ตัวลุ่ม ตัวนี้บ่ทันได้ตักเนาะพี่น้องเผื่อว่ามื้อแลงมื้ออื่นฝนตกมามาใส่ก็น่าจะทันอยู่เนาะ
คึมนะคึมคืออยู่นะ
คึมคึมเดียวนี่เนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องหัดคึมอยู่แต่หัดกะคือสิบ่ตกดอกเนาะจักแลมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็กำลังหาอยู่เนาะพี่น้อง น้ำซำนี้บ่ฮู้ว่าตัก ตักยากหรือเปล่าเนาะพี่น้อง มีอยู่ติดละหวกอะนะ เสียดายไห้กายหันน่ะนะพี่น้องเอ้ยไห้ตัวที่อันตักเบิดน่ะเนาะ
ยังขินเหียด
แม่กับพ่อเพิ่นนะแบบ
ตัวนี้
น้ำน้อยกว่านี้อีกเพิ่นว่าเนาะแต่ว่ามันบกมันแห้งตายลายมือละเหลือแต่ไห้เดียวนี่ก็ใกล้สิแห้งเลยพี่น้อง
บ่มีว่าตัวนี้นะถ้ามันมีก็น้อยๆหนูมันเอาเข้าบ่ได้แน่น้อยๆลีนี่
ฮะ น้อยดีรอบ่
จะเขียนอะไรอ่ะ
สิตักได้บ่สาวแบบสิ
ได้กับสองทุ่มโต
ถ้าน้ำน้อยกว่านี้ยังว่าได้เนาะ
เออน้อยกับสองทุ่มโตเลย
กับบ่น้ำน้อยแบบเรือมันโฮมกันดีๆรอนะ
เมื่อนี้คำถ่ายคือได้หลังจากที่เฮ็ดอันโยกเบิดแล้วก็ได้
เฮ็ดยุบแล้วพ้นมักตกดอกพี่น้องแต่ละเทื่อคอยสังเกตเลยเนาะวังหันกะ
แต่ว่าเทื่อนี้บ่ฮู้กัน แต่ฟ้ามันตก
แต่มื้อนี้ครับ สิตกหรือบ่หรือว่ามื้ออื่นก็บ่ฮู้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของการได้เฮ็ดเลยพี่น้องมื้ออื่นน่ะคือห่วงไว้แล้วเฮ็ดเนาะ ฮะสิมีละหวกให้ตักบ่ซะมีอยู่แต่แบบว่า น้ำมันยังบ่น้อยแห้งละหวกมันโตน้อยแห้งเลยบ่นี่เนาะ เลยตักบ่ค่อยได้ มีบ่ ค่ะบ่น้ำน้อยกว่านี้พู น้ำในไหนาเนาะพี่น้อง มันอยู่ตามร่องบนเพิ่นไทยหุดนา
โต อะไรดอก จะเขียด
เครียดบ่หยุบหยุบหยุบหยิบ
เขียดจะแซว
เครียดบ่ได้อึดพี่น้อง เครียดแต่แอกห้องออดแอดออดแอดยามกลางคืนเนาะ ยามค่ำๆจังหน่อย
มาอยู่กินกินบ่ได้มันเนาะป้าลูกกบได้
มีบ่ นอกจากน้ำน้อยกว่านี้เนาะ
นี่ นั่นละลายอยู่
มื้ออื่นผมพอดี
จับบ่ได้ดอกแนวนี้
มันตักบ่ได้เดี๋ยวนี้น้ำยังยังพอมีลายเติบอยู่นะ
นี่เด้นี่นี่เด้
ตัวใหญ่สำหรับตัวน้อย
ในเติมแล้วเฮ้ยนี่
เออ มื้ออื่นซะมื้ออื่นจังตักซะฮะ
มันบ่ตก มานี่ มืออื่นนี่พอดีอยู่นี่
มื้ออื่นพอดีตักเนาะ
ตกกบน้อย
หวกกบพี่น้องเลือแต่ไห้นี่แหละใกล้สิบกแล้วไห้อื่นนะบกแต่เฮิงแล้วหวกจนตายเบิดเนาะ
ไรเลยนะ ตายไปแล้ว
ตายแห้งเบิดข่อยก็บ่ได้มาเลาะเบิ่ง
แค่บอนพูด
หวกบักลายหนึ่ง
โตกบ
ตักบ่ได้ซะแนวนี้มันบ่เข้าน้ำยังลายอยู่
เข้าน้ำลายอยู่
นอกจากน้ำแบบว่าหงมันรวมกันอะหยะอยู่ฮะตักได้ไปซะเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดยามแลงเนาะพี่น้อง
นะ บนตักไปตึกกะ
เอ้าได้ มันบ่แดดแต่มันเอ้าเอ้าเว้นนี่ก็แดดแต่ว่าตอนนี้ก็บด
แต่ว่าตอนนี้ว้าวแล้วตอนนี้ เย็นเลย
เบิ่งแน่พี่น้อง ก้อนขี้เฟื่อนะ ก้อนเมฆนะบังตะเวนไว้เนาะมืดเลยพี่น้องเลย คำว่าน้ำหน่อยยังว่าพี่น้อง ตักไปปล่อยซะหันเนาะ นะหันมันก็พอมีน้ำอยู่ แต่ว่าอันนี้แบบน้ำมันยังลายเติบอยู่มันเลยตักบ่ได้ ต้องให้น้ำแบบน้อยเรียรอเขาจังมันแล้วหัวโฮมกันเขาจังตักไปปล่อยได้เนาะพี่น้อง คนกระตกนะแม่มือนี้กับมืออื่นนี่
สรุปแล้ว สรุปแล้วพาพี่น้องมาหลอกให้นะ
<laughs> ว่าสิมาตักละหวกกะ ต้องถ่ามันโฮมกันก่อนเนาะให้น้ำกว่านี้ก่อนน้ำหน่อยกว่านี้ก่อน
ตายไปแหละ มันขี้รักนะมันโตน้อยๆพวกกบ ไป
ปะเมื่อ
เบิ่งดูผักขะแยงน้อย
มันกำลังเริ่มเกิดในตะกร้าค่ะเบิ่ง
แม่จะบอกนี่นี่ต้น
ในตะกร้าตัวนั้นพอแม่นบ่เขาขะแยง บ่าวลาวเพิ่นก็ย่างลงมาน้ำก้นพี่น้อง
เด่นผักขะแยงน้อย ไปเด้อไปเด้อ
สรุปแล้วก็เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
มื่นต้มเลย
บ่ได้ตักละหวกละเหียกพี่สัง สัมมาลุยขี้ตม <laughs> เกือบขาดเด้อมันหมื่นขี้ตมค่ะ
เออค่ะ เบิ่งค่ะ
มันผลิกมันขาดได้ทรายมันจังนะ
โอ๊ยโอ๊ย
น้ำไม้มีจังยอดก่อนนี่คือบ่เห็นน้ำไม้มันแตกเหือบมันบังบ่
มื่น มื่น
โอ้ย เลยไปล่าง
เหยียบดำ
น้ำล่างกับบ่มีแถวนี้บัดนี้
มื่นลีรอ
มันมื่นขี้ตม <laughs> เบิ่งเนี่ยพี่น้องตีนมัน
นี่ติขี้ต้ม
เข้าไป ดินแห้งคักอะลีนี่
หน่อไม้นะหันหาย่องมักใหญ่ๆเนี่ย
หักสั่งแต่ก็เจ้ามาหลักพี่น้องเอ้ยเห็ดหัวไว้ยังมาหลักคนเฮานี่ก็ได้
หลักถักหลังแหน่เด้ไม่ใช่ละเห็นนะนี่กิน
เด้บอนปกไว้มันบ่
หน่อไม้หวาน
หน่อบงเราปลูกนะพี่น้องเห็ดหัวไว้อ้อมเบิดยังมาหลักคนนี่ก็ได้
มันลอกคราบบ่ น้ำกะ
น้ำกับเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ได้หันละหวกลายอยู่ได้
ลายอยู่บ่ได้นี่ก็
อืมมันหันน้อยได้ได้เห็นบ่บ่ได้น้อยไปได้เลย
พวกหยังพวกกบ
พวกกบมืออื่น
โอ้
ถ้ามามือใด
เฮาต้องจอบเนาะบัดนี้เนาะ
อืมเอาไปปล่อย
ถ้าเกิดพ้นบ่ตกมื้ออื่นหั้นนะ จอบเอาไปปล่อยนะพี่น้อง ต้องน้ำมันน้อยเรือจักหลอกหนึ่งเฮาจังสิตักได้น้ำมันลายแล้วหวกมันก็ตักบ่เข้าตักก็บ่เบิดอีกดอกน้ำลาย <laughs> น้ำลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่หัดแห้งไว้จะได้ไปสิฮะถ้าเกิดกลางเว้นนี่บกบ่วาบลงแล้วได้พี่น้องเอ้ย คือแม่คอยว่าอันตัวที่มันแห้งแล้วก็ละหวกตายเบิดหั่นแหละอันเบิ่ง
มีงบ
คือว่าน้ำยังลายเติบเพราะว่ามื้ออื่นมาเบิ่งเพราะว่าแห้งจนละหวกตายหมุดตึกเบิดละ
แรงแรงมาสินี่ แรงแรงมาสิมีเงินนี่ งบหลายๆนี่จักล้านหาเจาะ
เนาะ
บาดาลถั่วบ่โดนแถวนี้
ทั่วทีบแถวนี้เนาะ
<laughs>
ปัญหาที่เงินแล้ว
ใดขึ้นมาเป่งใส่นะ
เบิ่งแน่ก้อนบนไทยหุดจนแห้งเบิดพี่น้องเลย ก้าเขาก็พอดำแล้วเขาแม่นพ้นตกแห้งจนดำนาเลยทีเนาะ
เหรอ
ก้าก็ยาวเลย
เด้มือนี่แหละคนที่ตกฮะ
ฮะเดลมพัดจ่วยๆมาจักตกบ่ตกละ
ผัดเย็นด้วย
คึมซื่อๆก็บ่จัก
อันนี้ข้าวเจ้า
เว้นนี่เอ้าตอนแรงนี่คึมแล้วก็ลมพัดมานะ
พอดีพอดีลกควบควบเลยได้เนี่ย
ให้เดียวนี่บ่เขาเจ้า
ไข่เดียวน้อยๆนี่เลย
โอ้ ข้าวเจ้าพี่น้องนี่
หอม เย็น
ข้าวเจ้าแล้วสิใส่บ่หลายใส่ให้เดียวนี่แต่ว่าไปดำมันก็ได้หลายไห้เนาะ
ใช้อย่างมีแห้งในโลกพักขะแยงดมด่วน อ้อหอม
ผักขะแยงน้อยกำลังเกิดเนาะ
หอมจริงๆหอมจริงๆเลยค่ะ
คักอะไร ขะแยงน้อย ไปอีกแล้วผู้นายย่างมานำอีกแล้วบ่ ใครก็
เองจ้า
ใครก็อยากมาเบิ่งบ่มีบ่ได้เลาะเบิ่งพี่น้องส่วนมากก็แถวเทิงแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแถวไร่นาใหม่ค่ะพุทธ บ่ค่อยได้ลงมาแถวนี้
ไปไปไป
ไป
มึงอะได้
เมื่อเมื่อค่ำเลย
กระปูนี่บ่ว่าบ่ได้เอิดกระปู มีแต่คอยกระปู
อุ้ย ลายโพดซ้ำอีกกับปูนาเฮานะ ลายกระดอกกระเดียพี่น้องหูกำยามนี่ก็ได้เนาะ มันขวัดหูใหม่ เมื่อบัดนี้ คักเนาะหอมเข่า
ชาวนา
เวลาบ่แดดว่าสิกะคักได้บดบด
อากาศดีดียามแมลง
ยามแรงว่าสิคักขนาดเลยพี่น้อง
ไม่ได้นะกกเสือกนั่นเห็ดปวกออกเต็ม
แห้งสิโคคักเลยเนาะถ้าเป็นมื้อนี้เนาะ
โอ้ยแหง
บ่เฮ็ดปัวออกค่ะ
ดอกกระเจียวนี่ชุดหนึ่ง
เจียวขาวขาวกำ
สามดอกสี่ดอกนี่นะ บูดดอกกระเจียว
ขนาดให้นี่น้ำบักลายยังบกนี่
นี่ว่า ให้นี่แหละนี่คุดลึกๆให้มันไว้
โอ้
ให้ให้น้ำมันอ่างนะความคิดนะให้น้ำมันอ่างแล้วก็ไว้เป่ง
เห็ดเป็นหนอง หัดไฟสิขุดไว้ฮันเด้
เด้
<laughs> ได้ยินเสียง <laughs> บัดตกดุก็ได้ยินเสียงพาดังแล้วก็ได้ยินเสียง
มาเด้อมาเด้อต้องแห้งเนี่ยเด้อ
ได้ยินเสียงพาห้องก็
น้ำน้องนี่ชิว่าเพียงอัน แห้งหมดนี่ พอดำแล้วได้ค่ะ
พอแล้วบ่ได้สิพอได้พอดำแล้วได้นี่
อืมจำนี่ดำได้แล้ว
แต่เก่าพ้นตกดุได้ยินเสียงพาห้องมาไกลๆโอ้ยตกอีกแล้วพัดว่าพี่น้องแต่พอดีพ้นบ่ตกได้ยินเสียงพาห้องหึมไกลๆ
น้ำอยู่ใส่ เอ้ ยวะ
ดีใจเลย
ให้แน่นะบ่มีปุ๋ยใส่
มือเฮ็ดปวกยุบนี่มันมักตกห้ำดอกนะ
เดี๋ยวพ่องัวมาจังเบ็ดลงมาใส่เนาะ
บ่าวจอนโอ้ยมันเห็นเขียวๆในตามัน เพิ่นก็เฮาก็เฮ็ดหัวแล้วกับซุมเบาลาว
นี่หัวแล้วพี่น้องเลย
เย็นสบายเย็นสบายชาวนา
เขียวงามมาเลยเนาะ บ่อน้ำมันยังลายอยู่มันตักบ่ได้มันบ่เข้ามันบ่เข้าอันนั้น มันบ่จุ่มกันมันบ่มีโตละหวกเข้าอันกระป๋องเฮาตักเด้
เบิ่งให้นี่นะ บ่บ่ได้ใส่คุยบ่ได้ใส่
ดำนาก็ต้องหามือดีมืองามอีกเลยพี่น้อง
ดำวันพฤหัส
ต้องเป็นวันพฤหัส วันอื่นกะ บ่ได้เพิ่นก็ถือเนาะ
ใส่ปุ๋ยเนาะบ่ผึกใส่คือสิเขียว
ให้นี่แล้วว่าปุ๋ยบ่พอ เห็นบ่มันก็บ่ค่อยยาวปานใดบ่ถึกปุ๋ยเนาะ ชีก็บ่เขียวปานใดพอเมื่อเมื่อ แต่ฝนตกห้ำหัว
เมื่อได้ จะน่ะก็ขับรถวิโก้อัน
เอ๊ะ
ผ้าผ้ามาเหลื่อมเปี้ยงเปี้ยงเมื่ออีก
คือมื้อหน้าพี่น้องเขาละเสียวเสียว ขับรถเมื่อน้ำกาผ่าทรายพ้นผ่าผ้าเหลื่อมผ้าห้องมันคือเป็นเดิน
อันว่างหันชกใช้อันบ่มีแห้งฝึกเข่าไผได้ฝึกพอเขาบ่
บ่แม่นพ้นตกแล้วมันโฮมบ่นะหั่นบ่มีเข้าเลยพี่น้องนะหั่น
บ่ได้มื้อน่ะมีน้ำอยู่แล้วแต่ฝึกบ่ถึงหั้นเด้มันเลยเป็น
เออ สรุปแล้วว่าสิไปตักละหวกปล่อยก็บ่ได้
ก็บ่ได้ละหวกละเฮิกจัง
บ่ได้ละหวกปล่อยจังพี่น้องน้ำมันยังหลายอยู่เพอๆกะถ้าพ้นตกเนาะก็พอดีมีน้ำเลย
เก็บมังหุเก็บมังม่วงก็ให้งัวกิน
ก็บ่ต้องตัก
อืมร่นแล้วตอนนี้
สรุปแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่ง
ลมมา
ไหนาพี่น้องเอ้ย
เลาะเบิ่งธรรมชาติวิวให้นา
ยามแลงๆเนาะ
บ้านนอกเฮาดีดีอากาศ
หายใจ
เว้นนี่ฮะฮ้อนฮ้อน
หายใจได้เต็มปอดเลย ละหวกกะคำพ้นตกมาใส่กะแห้งดี กะปะอยู่หันเลยอันนี้ยัดน้ำแห้งนะ
โมเมนต์ว่าวก็มันจับเนาะ พอมันออกลูกมันเป็นลูก
แม่น
อันคนกินยังว่าเรือได้เขาสอนมันยัง
คนกินเขาก็บ่บ่ได้กินเบิดได้ยังเหลือ
เห็นนี่น้ำแห้งตาย
แม่น
ตายเกลี้ยงค่ะกะลีท้องตบเลยตาย
สุดก่อนก็ตาย แล้วก็พ้นตกมาใส่มีน้ำแล้วก็มันไข่ใหม่เนาะบ่ออกมา
ตายอีก
บ่ออกมาแล้วก็น้ำแห้งแล้วก็ตายอีกเลย เอาเพียงมันสิหยังเนาะนั่นน่ะ
กระดับแล้ว
ถ้าคนกินยังว่ามีเรือได้พี่น้องเลย
บ่ได้กินผักปานนั้นเนาะ
แม่นแบบเฮากินเฮาก็จงไว้น้ำหั้นเด้จงไว้ให้มันเป็นโตให้มันขึ้น แต่อันนี้ก็ น้ำแห้งเกลี้ยงคักเลย ตอนนี้เขาก็ย่างมาฮอดใกล้สิฮอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิพากันเมื่อบ้านพอมื้อนี้ก็นั่งรถวิโก้คอยาวเข้ามาเลยเนาะ ไปกับภาพบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นายามแลงๆเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซัพพอร์ตก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้ซัพพอร์ตหน่อยเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจซัพพอร์ตและพบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีสวัสดีพี่น้อง